สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาทำโมเดลแก้วกาแฟอย่างง่ายกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ ลบลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี้ออกไปก่อน กดปุ่ม delete หลังจากนั้นคลิกคำสั่ง add แล้วก็ mesh เลือก cylinder ที่ปุ่ม add cylinder นะครับ คลิกที่ nothing คือไม่เอาฝาด้านบนด้านล่าง ซูมครับ โดยใช้ลูกกลิ้งกลางเลื่อนขึ้นนะครับ หลังจากนั้นกด number pad เลขหนึ่ง ให้ view เป็น front view กด S เพื่อ scale scale เฉพาะแกน Z กด Z คลิกหนึ่งครั้งเพิ่ม segment นะครับ โดยใช้คำสั่ง loop cut ไปที่ edit mode เลือก loop cut ก็คือฝั่งนี้นะครับ หรือใช้ Ctrl R ผมใช้ Ctrl R คลิกหนึ่งครั้ง คลิกขวาอีกหนึ่งครั้ง เปลี่ยน View Mode เป็น X-ray Mode นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง เพื่อให้เราสามารถเลือกจุดได้ครอบคลุมทั้งหมดนะครับ เลือกจุดตรงกลาง โดยการ drag เมาส์ หลังจากนั้นกด S เพื่อ scale เหมือนกันครับด้านบน เลือกจุดทั้งหมด กด S เพื่อ scale ขั้นตอนต่อไปเราจะสร้างด้านล่างของแก้วนะครับ เลือกจุดทั้งหมดที่บริเวณด้านล่าง Extrude กด E นะครับ หรือใช้คำสั่งตรงนี้ก็ได้ กด E กด S เพื่อ scale ประมาณเท่านี้นะครับ คลิกปุ่มกลางของเมาส์นะครับ แล้วก็แดกเมาส์ กดชิปนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มกลาง เพื่อเลื่อนขึ้นมา ทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะครับ หลังจากนั้น กด G ที่คีย์บอร์ดเพื่อเคลื่อนย้ายจุด แล้วเคลื่อนย้ายเฉพาะแกน Z นะครับ กด Z ในลักษณะเดียวกันนะครับ กด E กด S เพื่อสร้างพื้นผิวขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง ผมต้องการให้จุดขยับลงมานิดนึงนะครับ เพื่อเป็นขอบ เพื่อเป็นก้นของแก้วเพื่อความสวยงาม กด G กด Z เพื่อให้ขยับลงมา ลักษณะเดียวกันนะครับ กด E กด S เพื่อสเกล คลิกหนึ่งครั้ง กด G ที่คีย์บอร์ดเพื่อเคลื่อนย้ายจุด กด Z ให้เคลื่อนเฉพาะแกน Z เหมือนเดิมนะครับ กด E Extrude กด S เพื่อ Scale กด G นะครับ เพื่อให้ผมจะขยับปุ่มให้ลงมาข้างล่าง กด Z เฉพาะแกน Z หลังจากนั้นผมจะปิดก้นแก้วนะครับ ด้วยคำสั่ง Face การสร้าง Face กด F นะครับ จะได้รูปแบบของก้นแก้วเป็นแบบนี้นะครับ ปิด X-ray Mode ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะสร้างความหนาของตัวแก้ว คลิก Modify Property เลือก Solidify คลิกหนึ่งครั้ง กำหนดความหนาให้เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ เราสามารถกำหนดความหนาได้นะครับ หลังจากนั้นเพิ่ม Add Modify เลือก Subdivision Surface คลิกหนึ่งครั้ง เพื่อเพิ่ม Segment ทำให้รูปเราผิวเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ กำหนดให้ Level เป็นสอง เราจะได้รูปแบบของแก้วเรา โดยมีขอบข้างล่างเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไปที่ Object Mode นะครับ คลิกขวา เลือก Shade Smooth จะเห็นได้ว่าผิวเราจะเนียนขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสร้างหูจับนะครับ คลิก Add Mesh แล้วก็ Plane กดเลขหนึ่งตรง Numpad Move แผ่นที่เราสร้างขึ้นมาโดยกด G นะครับ แล้วกด X เพื่อให้ Move ในแกน X คลิกปุ่มกลางนะครับ ผมจะทำการสเกลแผ่นของเรา โดยกดตัว S ที่คีย์บอร์ด ให้ประมาณเท่านี้นะครับ หลังจากนั้น Add Modify Solidify เพิ่มขนาดความหนานะครับ ประมาณเท่านี้ ประมาณหนึ่งนะครับ เลือกหนึ่ง ถัดมา Add Modify เลือก Subdivision Level เป็นสอง คลิกขวาเลือก Shade Smooth ไปที่ Front View นะครับ กดเลขหนึ่ง ทำการ Move ตัวที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ที่จะทำเป็นด้ามจับนะครับ กด G Move ไว้บริเวณฝั่งนี้นะครับ กด R เพื่อหมุน หลังจากนั้นไปที่ Edit Mode เข้าสู่โหมด X-ray เลือกจุดด้านบนนะครับ กด E แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วกด E ทำไปเรื่อยๆนะครับ กด E กด E ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นไปที่โหมด Object Mode ปิด X-ray View จะเห็นว่าเราได้หูจับ ทำการ move หูจับเข้าไปชิดกับตัวแก้วนะครับ ไปที่ Front View กดเลขหนึ่งที่ Numpad นะครับ Move กด G เข้าไปชิด เปิด X-ray Mode นะครับ โอเค ผมขอขยับที่จับของแก้วนิดนึงนะครับ โดยคลิกที่ Edit Mode กดหนึ่งไปที่ Front View คลิก G นะครับ ทำการ Move โอเค เราก็จะได้แก้วพร้อมหูจับ อย่างง่ายนะครับ แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เข้าไป Object Mode เราจะใส่ผิว โดยคลิกที่ตัวแก้ว เลือก Material นะครับ คลิก New เปลี่ยนสี เป็นสีเขียวนิดนึงนะครับ ปรับค่าสะท้อนนะครับ เพื่อให้เกิดความมันวาวนะครับ คลิกที่ Shade View เราจะเห็นวัสดุของเราเปลี่ยนสีนะครับ ในลักษณะเดียวกัน ตัวหูจับ เราใช้วัสดุเดียวกัน ก็คลิกที่ Material ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หลังจากนั้นเราจะสร้างพื้นให้ตัวแก้วนะครับ เพื่อตอนสร้างภาพออกมา จะได้ภาพที่สวยงาม คลิกที่ Add Mesh แล้วก็ Plane กำหนด สองร้อย ขนาดไซส์นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ไปที่ Front View กดหมายเลขหนึ่งนะครับ ที่ Numpad ขยับตัวแก้วขึ้นไปด้านบนนะครับ เลือกทั้งหูทั้งแก้ว กดตัว G ผมให้ขึ้นเฉพาะแกน Z กดตัว Z คลิกหนึ่งครั้ง ใส่ผิวให้ตัวพื้นนะครับ โดย add material คลิกที่ปุ่ม add material นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวก เปลี่ยนเป็นสีม่วง ดูที่มุมกล้องเรา เพื่อทำการสร้างภาพโดยกดที่หมายเลขศูนย์ที่นำแพดนะครับ ทำการปรับมุมกล้องนะครับ โดยการเลื่อนเมนูฝั่งด้านนี้ออกมา ไปที่ View เลือกที่ Camera to View คลิกปุ่มกลางแล้วกด Shift เป็นการแพนวัตถุให้มาอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้น เลื่อนปุ่มกลางของเมาส์ลงมาข้างล่าง เป็นการซูมเอาออกไป คลิก Camera to View ออกไป เอาเมนูกลับเข้าไปนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการสร้างรูปจากโมเดลสามมิติของเรา ในเมนู Render Property คลิกเลือก Cycle คลิกให้ จี พี ยู ทำการคำนวณ ตัว Output Property นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง ผมเลือก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรูปขนาดครึ่งหนึ่งของที่จะสร้าง เพื่อความเร็วในการสร้างนะครับ หลังจากนั้นคลิก Render Image เราจะเห็นว่าตัว Blender ได้สร้างภาพจากโมเดลที่เราทำขึ้นมา ลอง ลองสร้างดูนะครับ แล้วก็ขยับเมาส์ เพื่อความชำนาญในการสร้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ